กิจกรรมการแบ่งปันแลกเปลี่ยนความรู้การจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ มาดูนิยามความหมายของการจัดซื้อจัดจ้างที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมกันนะครับ การจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวนะครับ คือการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและการบริการ ที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าสินค้าและการบริการปกติทั่วไปนะครับ สินค้าและการบริการพวกนี้ก็จะได้ ฉลากสีเขียว บริการโรงแรมที่ได้เกียรติบัตรสีเขียว หรือว่าผ่านเกณฑ์ ประกอบการที่พักสีเขียวนะครับ เป็นต้นนะครับ สินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ หมายถึงสินค้าที่ส่งผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การจัดหาวัตถุดิบ การผลิต การขนส่ง การใช้งาน และการจัดการหลังหมดอายุการใช้งานนะครับ เมื่อเทียบกับสินค้าอื่นที่ทำหน้าที่อย่างเดียวกันนะครับ สองนะครับ บริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หมายถึงบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากขั้นตอนการจัดหาวัตถุดิบ การใช้ทรัพยากร และพลังงานในช่วงการให้บริการ และการจัดการของเสียที่เกิดขึ้นจากการให้บริการ น้อยกว่าเมื่อเทียบกับการใช้บริการอื่นที่มีลักษณะอย่างเดียวกันเช่นกันนะครับ มาดูฉลากสิ่งแวดล้อมกันนะครับ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม ประเภทดังนี้นะครับ ฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่หนึ่งนะครับ ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองสี่ นะครับ ฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่สองนะครับ จะได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ และฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่สามนะครับ จะได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้า นะครับ มาดูความหมายของฉลาก กันก่อนนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับ ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองสี่ นะครับ เป็นฉลากที่บ่งบอกความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดขององค์กรอิสระที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ โดยพิจารณาผลกระทบสิ่งแวดล้อมแบบใช้วิธีพิจารณา ซึ่งรู้จักกันดีในนามฉลากสีเขียวนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีการออกข้อกำหนดผลิตภัณฑ์กว่า สามสิบเก้า ชนิดนะครับก็จะเป็นรูปแบบดังนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่สองนะครับ ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองหนึ่ง นะครับ เป็นฉลากที่ผู้ผลิตหรือผู้จำหน่ายหรือผู้ส่งออกจะเป็นผู้บ่งบอกความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งอาจจะแสดงอยู่ในรูปของข้อความหรือสัญลักษณ์รูปภาพ เช่นการใช้พลังงานอย่างประหยัด การนำกลับมาใช้ใหม่ โดยฉลากนี้จะไม่มีองค์กรในการดูแลนะครับ ทางผู้ผลิตต้องหาหลักฐานมาแสดงเมื่อมีคนสอบถามนะครับ ดังนั้นฉลากประเภทนี้ผู้ผลิตสามารถทำการศึกษาหรือประเมินผลได้ด้วยตนเองนะครับ ต่อไปนะครับ ฉลากสิ่งแวดล้อมประเภทที่สามนะครับ ได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สองห้า นะครับ เป็นฉลากที่บ่งบอกถึงผลกระทบของผลิตภัณฑ์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ โดยการแสดงข้อมูลของสิ่งแวดล้อมโดยรวมนะครับ โดยการใช้เครื่องมือการประเมินผลตลอดวัฏจักรชีวิตของสิ่งแวดล้อมนะครับ เรียกว่า Life Cycle Assessment นะครับ เข้ามาประเมินตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่ศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ โดยฉลากนี้จะมีหน่วยงานอิสระหรือองค์กรกลางในการทำหน้าที่นะครับ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล มาดูสินค้าหรือบริการที่กองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ใช้บริการ ก็จะมีกระดาษแฟ้มสินค้าซองเอกสารผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อยู่ในภาพนี้นะครับ แล้วก็สามารถตรวจสอบสินค้าพวกนี้ครับได้ที่เว็บไซต์ จี พี ดอท พี โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ของกรมควบคุมมลพิษนะครับ ว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็มีการบริการ ห้า รายการนะครับ ก็คือสถานีน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สถานีบริการรถยนต์ สามนะครับ ก็บริการทำความสะอาด สี่ บริการโรงแรมนะครับ ห้า บริการเช่าเครื่องถ่ายเอกสาร กองกลางสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานที่ช่วยลดโลกร้อน โดยมีการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีกิจกรรมช่วยส่งเสริมสนับสนุนตามแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ กองกลางได้จัดซื้อสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกรายการนะครับ ที่กรมควบคุมมลพิษได้รับรองให้เป็นสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และจัดจ้างเช่าเครื่องถ่ายเอกสารที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ กองกลางได้แต่งตั้งคณะทำงานลดใช้พลังงานของสำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ และจัดทำแผนลดการใช้พลังงานทั้งน้ำไฟฟ้าและน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดยกำหนดเป็นมาตรฐานและแนวทางการประหยัดพลังงานนะครับ และมาตรฐานแนวทางในการประหยัดน้ำมาตรฐานและแนวทางปรับปรุงการทำงานและมาตรการติดตามประเมินผลการดำเนินงานนะครับ กองกลางได้จัดซื้อรถยนต์ไฟฟ้านะครับ เพื่อให้หน่วยงานใช้ปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพเป็นการประหยัดน้ำมันและเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ สินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ หนึ่ง ประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะครับ สอง ประโยชน์ต่อผู้ผลิต สาม ประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ สี่ ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมนะครับ มาดูประโยชน์ต่อผู้บริโภคนะ ผู้บริโภคจะได้ใช้สินค้าที่ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่ในการกระบวนการผลิตนะ และเป็นการลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง และสารที่เป็นพิษต่อมนุษย์ทำลายสิ่งแวดล้อม ทำให้มีผลต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมโดยรวม รวมทั้งช่วยปลูกฝังค่านิยมให้สังคมร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไปด้วย ประโยชน์ต่อผู้ผลิตนะครับ เมื่อสินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ ก็จะส่งผลให้ปริมาณการจำหน่ายสูงขึ้นด้วยนะครับ อีกทั้งกระบวนการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมายังเน้นให้ผู้ผลิตใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่านะครับ และปลอดภัยต่อมนุษย์ ซึ่งจะส่งผลตอบแทนทางเศรษฐกิจในระยะยาวทั้งในการประหยัดต้นทุนและการผลิต และเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อผลิตภัณฑ์และองค์กร ประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เมื่อผู้ผลิตและผู้บริโภคต่างร่วมมือร่วมใจกัน ผลิตและบริโภคสินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแล้วนะครับ ก็จะส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวม คือช่วยกันลดผลกระทบต่างๆ ในการผลิตที่อาจเกิดอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมทั้งทางตรงและทางอ้อม รวมทั้งช่วยลดการปล่อยมลพิษที่เป็นสาเหตุให้เกิดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะ ประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมนะครับ เจ้าหน้าที่ของส่วนการพัสดุสามารถดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง และสินค้าและบริการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องกับแนวทางการจัดซื้อจัดจ้างบริหารพัสดุภาครัฐนะครับ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎกระทรวงอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึงส่งเสริมการใช้สินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพื่อลดกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมด้วยครับ
ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัย สามารถสอบถามมาที่ส่วนการพัสดุกองกลาง สำนักงานปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้นะครับ ขอบคุณครับ